การเมืองตอนนี้มีหลายคนเชื่อว่าจะไม่น่านำไปสู่การปรองดองผมคิดว่ามันไม่ใช่จะเป็นความคิดของใครเป็นความคิดของประชาชนมากกว่านะ ถามว่าคดีต่างๆที่มีผลต่อกลุ่มการเมืองท่าทีรัฐบาลไม่ชัดเจนผมว่าผมชัดเจนนะ ผมอยากให้เมืองมันสงบนะ แล้วก็ไปสู่การปรองดองได้ครับว่าปรองดองคือต้องมีกฎหมายเป็นตัวหลัก เป็นตัวชี้ว่าผิดหรือถูกไม่ใช่เอา อะไรมาต่อต้านกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่ผมคิดว่าอันนี้ประชาชนทั้งประเทศก็ไม่ยอมรับนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าอะไรอะ คดีความทุกคดีความเนี่ยมันก็ตัดสินโดยศาลโดยกระบวนการยุติธรรมปกตินั่นแหละ นะไม่ใช่คสช.ไปตัดสินเมื่อไหร่ล่ะ เรื่องการประเมินผลกระทบก็เช่นกันนะในช่วงที่กำลังมีคำพิพากษา ก็วันนี้อยากให้สังคมได้เข้าใจว่าถ้าใครมันถูกกระบวนการยุติธรรมก็ต้องผิดก็ต้องถูกลงโทษถ้าไม่ผิดก็ไม่ถูกลงโทษก็เท่านั้นเอง จะมาต่อต้านนอกศาลนี้ไม่ได้ นะก็ไปดูที่ว่าหมิ่นศาลอะไรกันหรือเปล่าก็เห็นทางฝ่ายศาลฝ่ายยุติธรรมเขาก็ดูอยู่นะ พูดจาให้ร้ายศาลอะไรต่างหมิ่นศาลไม่ได้นะผมจะบอกให้เพราะนั้นก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่ไปร่วมต่างๆ ในวันพิจารณาคดีต้องระมัดระวังด้วยนะครับนะถ้าไปร่วมขึ้นมาแล้วก็เดือดร้อนขึ้นมาผมก็ไม่รู้ช่วยยังไงเหมือนกันนะเพราะว่ามันผิดกฎหมายไงนะ รัฐบาลจะสกัดคนผมไม่สกัดนะผมคิดว่าทุกคนก็ต้องสกัดใจตัวเองมากกว่านะ ว่าเอ๊ะเราจะไปทำไม นะแล้วประโยชน์มันจะได้อะไรตรงไหน คือไม่ว่าจะไปมากไปน้อยหรือจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาก็ตามมันไม่มีผลต่อการตัดสินคดีทั้งสิ้นนะแล้วจะไปทำไม ก็ศาลตัดสินก็ตัดสินไป แล้วถ้าไม่ผิดมันจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาได้หรือไม่ล่ะ มันต้องมีอะไรผิดนั่นแหละนะ ไม่ผิดมันเข้าไปไม่ได้หรอก